เรื่องที่คุณผู้ฟังกำลังจะได้ยินได้ฟังจากพี่เรียวต่อไปนี้นั้น อย่าเชื่อนะฮะ ให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ครับ ข้อสำคัญอยากให้คุณนั้นได้ฟังเป็นนิยายฮะ มีสายเข้าด้วยฮะ สวัสดีฮะ วางไปแล้วฮะ <laughs> เอาละฮะเรื่องนี้ที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นั้น เป็นเรื่องของอาจารย์ภูมิ อาจารย์ภูมิส่งมาจากมุกดาหารนะฮะคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้อาจารย์ภูมิบอกว่า สวัสดีครับคุณเรียว อันนี้เขาส่งมาใน Facebook พี่เรียวนะฮะดีเจเรียวหลอนถ้าน้องๆมีอยากส่งก็ส่งได้นะครับนะฮะ เขาบอกว่า สวัสดีครับคุณเรียว เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร มันเป็นเรื่องของโค้งร้อยศพฮะ อาจารย์ภูมิบอกอย่างนี้ฮะว่า ด้วยผมนั้นเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองอีกด้วย วันหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ วันหนึ่งมีครูประจำชั้นห้องม.3/5 มารายงานว่ามีนักเรียนนั้นหายไป1คนไม่มาเรียน4วันแล้ว และก็ไม่สามารถติดต่อได้ อาจารย์ภูมิและก็ครูประจำชั้นคนนั้นจึงเดินทางครับ เดินทางไปบ้านเด็กคนนั้นพร้อมด้วย เพื่อนของเด็กคนนั้นน้องคนนี้ชื่อว่าลองนะฮะ ไปกับเพื่อนของลองที่รู้จักบ้านนะฮะ ก็ไปกัน พอไปถึงครับ พอมาถึงบ้านของลอง อาจารย์ภูมิบอกว่าอย่างนี้ฮะ เราก็เห็นสภาพเลยฮะว่า เด็กเขาอยู่กันอย่าง แรงแค้นเลยทีเดียวครับ บ้านของลองนั้น เป็นบ้านกระต๊อบครับ เป็นบ้านกระต๊อบเลยนะฮะ กระต๊อบก็คือหลังคามุงจาก นะฮะ มีสวนครัวเล็กๆอยู่ข้างนอกหน้าบ้าน เราก็เข้าไปในบ้านกันครับ ก็ปล่อยให้เพื่อนลองซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆนั้นกลับบ้าน ก็ปรากฏว่า เห็นคนแก่คนหนึ่งครับคุณผู้ฟัง อาจารย์ภูมิเดี๋ยวบอกว่าเห็นคนแก่คนหนึ่งนั้นนอนหลับอยู่ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้เราฮะ เหมือนกับกำลังเตรียมข้าวปลาอาหารอยู่ อาจารย์ภูมิบอกว่าผมก็เลยแนะนำตัวไปฮะว่า พร้อมกับครูประจำชั้น นะก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อ ผู้หญิงคนนี้คือคุณแม่ของลองนั่นเองครับ แล้วแม่ของลองก็เล่าให้ผมฟังฮะว่าลองนั้นต้องอยู่ดูแลยายที่ตาบอด แถมยังต้องออกไปรับจ้างเก็บมะขามเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวอีกด้วย เราก็ แทบจะไม่มีข้าวกินกันเลย อาจารย์ภูมิก็เลยบอกคุณเลียวครับ ผมฟังแม่ของลองเนี่ยเขาเล่าเรื่องชีวิตของครอบครัวผมอึ้งเลยฮะ พอหันไปดูครูประจำชั้นเท่านั้นล่ะแกนั่งน้ำตาไหลไปแล้ว จากนั้นครับ อาจารย์ภูมิบอกว่าเราคุยกับคุณแม่ของลองอยู่พักหนึ่งคุณแม่ก็ขอตัวไปตลาด ก็ปล่อยให้คุณยายซึ่งหลับอยู่ก็อยู่ตามลำพังกับพวกผม ผมก็เลยรอลองกลับมาถึงบ้าน ลองกลับมาถึงบ้านตอน 6 โมงเย็นครับ โดยคุณยายก็ตื่นได้สักพักแล้ว ก่อนที่ลองจะถึงบ้านนั้นน่ะเราได้คุยกับคุณยาย ถึงอาการทั่วไปและก็เรื่องราวของลอง จนกระทั่ง เด็กกลับมาถึงบ้านครับ ลองถึงบ้านปุ๊บก็หุงหาอาหารป้อนข้าวให้ยาย แล้วผมกับครูก็ไม่ได้ว่าลองเลยแม้แต่คำเดียวฮะ อาจารย์ภูมิบอกว่าผมไม่ว่าเด็กเลย แต่บอกว่าหากมีเวลาก็ให้ไปเรียนนะลอง เด็กก็รับปากครับว่าพรุ่งนี้จะไปเรียน ก่อนกลับบ้านครับก่อนที่จะกลับ ผมก็ควักเงินในกระเป๋าให้ลองเอาไว้500 บาท แต่ลองบอกว่าลองไม่รับ ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เอาไว้เป็นค่าอาหารนะลูก เอาไว้ให้กับแม่เธอก็ได้ แล้วก็ เผื่อเอาไว้จับจ่าย นะฮะ จากนั้นผมกับครูประจำชั้นก็กลับ ในขณะที่ขับรถกลับบ้านฮะ คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ขับรถกลับมาโรงเรียนฮะไม่ใช่กลับบ้านนะขออภัย ในขณะที่ขับรถกลับมาโรงเรียนตอนนั้นก็ราวๆทุ่มกว่าๆผมก็ขับผ่านโค้งร้อยศพช้าๆฮะเพราะทางนั้นคดเคี้ยวและมืดฮะ ปรากฏว่า ผมเห็นคุณแม่ของลองนั้นกำลังเข็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทางสวนมาฮะ ผมก็เลยค่อยๆชะลอรถ แล้วจากนั้นก็เลยรีบกลับรถฮะ เพราะตรงนั้นมันมืดมากและเป็นโค้งด้วย พอผมขับรถกลับมาปรากฏว่า ไม่เห็นแม่ของลองแล้ว ก็เลยมองไปอีกข้างหนึ่ง ปรากฏว่าแสงไฟจากรถผมสะท้อนให้เห็นฮะว่า มีผู้หญิงจูงรถมาอีกฝั่งหนึ่งฮะฝั่งตรงข้าม เอ้าเป็นแม่ของลอง ผมก็เลย ขับรถตรงไปอีกนิดนึงแล้วก็กลับรถทันทีฮะ พอกลับรถมาปุ๊บ ปรากฏว่าไม่มีคนฮะ ไม่มีคน ผมก็เลยถามครูที่นั่งมาข้างๆเนี่ยบอกว่านี่ครูเห็นแม่ของลองหรือเปล่า ปรากฏว่าครูก็บอกว่าเห็น แต่ตอนนี้ ไม่เห็นแล้ว ผมก็เลยจอดรถแล้วเราสองคนก็ลงจากรถฮะแล้วก็ดู หันมองกลับไปดูว่ามีรถเข็นมาหรือเปล่า ก็ไม่มีฮะ โอ้โหคุณผู้ฟัง ตรงนี้นี่เองฮะ อาจารย์ภูมิบอกงี้ฮะว่า วันรุ่งขึ้นครับ วันรุ่งขึ้นครับคุณเรียว ผม รีบไปโรงเรียนฮะแล้วปรากฏว่า นักเรียนฮะ ลองเนี่ยก็ไปโรงเรียนเช่นกันแต่ว่าเขาไปสายผมก็เลย เรียกลองมา โดยที่เอาข้าว คือผมเตรียมปิ่นโตเอาไว้แล้วเอาปิ่นโตเนี่ยมอบให้ นะฮะ มอบให้ลองที่ห้องเลย นะครับแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยลอง อันนี้ครูฝากให้แม่กับยายไว้กินกันตอนเย็นนะ ลองก็ขอบคุณผมครับ ผมก็เลยให้ลองนั้นเอากลับไปเรียนได้แล้ว แต่สิ่งที่ลองทำให้ผมอึ้งฮะ คุณเรียวนั่นก็คือ ลองบอกผมว่า ครูครับ ผมอยู่กับยาย2 คนครับ แม่ผมเสียไป4 เดือนแล้ว อาจารย์ภูมิบอกว่าผมสตันไป1 นาทีฮะ ผมสตันไป1 นาทีผมก็เลย ครูภูมิก็อาจารย์ภูมิก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแม่เธอเป็นอะไรตาย เด็กบอกผมว่า โดนรถบรรทุก ชนมอเตอร์ไซค์ก่อนถึงโค้งร้อยศพครับ โอ้โหอาจารย์ภูมิบอกว่าผมสตันไปอีก1 นาทีครับคุณเรียว คือพูดไม่ออกอะนะฮะก็เลยบอกกลับไปเรียนเถอะลูกเอ้ย แล้วผมกลับไปที่ห้อง แล้วจากนั้นผมก็นั่งคิดเรื่องนี้ฮะคิดตลอดเลยฮะว่าเฮ้ยนี่เราเจอผีเหรอ เจอผีเหรอไม่อยากจะเชื่อ เป็นครูมากว่า20 ปีเพิ่งจะเจอ ก็เลยคิดไม่ตกฮะรีบเดินไปหาครูประจำชั้น แล้วก็เลยถามครูเมื่อวานนี้ครูเห็นเหมือนผมใช่ไหม แต่ลองบอกว่าแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ4 เดือนที่แล้วที่โค้งร้อยศพฮะ อาจารย์ภูมิบอกว่า คุณเรียว ครูประจำชั้นถึงกับขนลุก ร้องไห้เลยเพราะเมื่อวานนี้ที่เราคุยถึงประวัติ นะฮะความเป็นมาของบ้านของลองนั้นแม่เขาเล่าให้ฟังฮะ ในขณะที่ยายนั้นนอนหลับอยู่แล้วลองออกไปข้างนอก โอ้โหนี่คือเจอแบบเรื่องแบบนี้ฮะ นะ แต่ครูเองฮะก็คืออาจารย์ภูมิเองก็ไม่สามารถจะบอกอะไรเรื่องนี้เรื่องแบบนี้ได้เพราะว่าตัวเองเป็นครูจะบอกว่าให้นักเรียนมาเชื่อเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่เรียผิดพลาดพลั้งไปต้องขออโหสิกรรมมาณที่นี้นะครับไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะครับ